เส้นทางมาดูบ้านนะครับ อันนี้วัดศรีเสวกนะครับผม ตรงนี้คือสะพานพระแม่ย่านะครับ ถ้าเจอวัดศรีเสวกปุ๊บเนี่ย เลี้ยวขวานะครับ ขวามือจะเป็นพนังกั้นแม่น้ำยมนะครับผม ก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ วัดศรีเสวก พอถึงวัดปุ๊บเนี่ยครับ ก็จะเจอซอยนะครับ ซอยหนึ่งนะครับผม จะมีซอยซอยหนึ่งเป็นร้านขายของชำนะครับ เนี่ยนะครับ จะเป็นร้านขายของชำอย่างนี้นะครับ แล้วก็เราก็เลี้ยวซอยเข้าไปเลยนะครับ เราก็ขับตรงไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้เป็นถนนคอนกรีตหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ ถนนคอนกรีตสบายๆนะครับผม ก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ อีกประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรนะครับ พอถึง สองถึงสามร้อย เมตรก็จะเจอบ้านนะครับผม พิกัดคือรั้วนะครับ จะเป็นสีฟ้านะครับ ตรงนี้นะครับ รั้วสีฟ้า ไปรษณีย์สีแดงนะครับ